เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ดิฉันสิบตำรวจเอกหญิง ดอกเตอร์พิไลลักษณ์สุขสมบูรณ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาโลก มหาโลกวิทยาคาร ผู้รับการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ขอนำเสนอการรายงานผลการดำเนินงาน การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ในรอบ หก เดือนแรก ครั้งที่หนึ่ง ดังนี้ค่ะ โรงเรียนวัดมหาโลก มหาโลกวิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบ้านครัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ก่อตั้งและเปิดเรียนครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในพื้นที่วัดมหาโลก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน ข้อมูลอาคารสถานที่ประกอบด้วย ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ สถานศึกษาชั้นนำ เลิศล้ำวิชาการ เบ่งบานคุณธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงข้างชุมชน พร้อมสู่มาตรฐานสากล ปรัชญาของโรงเรียน โยคาเวชยเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน คำขวัญของโรงเรียน ขยันเรียน เพียรทำดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มไหว้ ทักทายเป็นมิตร จิตอาสา เอกลักษณ์ คุณธรรม จริยธรรม เลิศล้ำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง แนวปฏิบัติในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา ขอนำเรียนรายงานผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ โดยการประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมกันพิจารณาปรับโครงการเพิ่มเติมที่เป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม และประชุมครูร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สี่ ปี เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการดำเนินการดังนี้ ประชุมครูเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด เพื่อวางแผนการพัฒนาคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลทำให้การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีทิศทางในการกำหนดค่าเป้าหมายที่ชัดเจนในการพัฒนาการศึกษา จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างครูผู้สอนกับผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สี่ มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ห้า มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนดังนี้ โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เช่นกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย ส่งเสริมให้ครูวิเคราะห์หลักสูตร การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่น ส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่าน พัฒนาทักษะการเขียน ประเมินพัฒนาการด้วยวิธีที่หลากหลาย การจัดกิจกรรมสำหรับผู้เรียนระดับประถมศึกษา ส่งเสริมให้ครูวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การสอนออนไซต์ที่โรงเรียน เมื่อมีเหตุการณ์ปกติ และการสอนในปัจจุบัน อันเนื่องมาจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand ให้แก่ผู้เรียนตามตารางสอนของทางโรงเรียน นอกจากนั้น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกระดับชั้นเรียนรู้ทักษะชีวิต การทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว และรายงานผลให้คุณครูทราบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องตัวการันกันค่ะ ว่าแต่ตัวการันใช้ยังไง และมีหน้าที่ทำอะไรในภาษาไทย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในวิดีโอต่อไปนี้กันค่ะ ไปเลย
หก มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมสนับสนุนและจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในให้น่าสนใจ เจ็ด มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลายโดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำแบบทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยการหาค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบ และมีวิธีการวัดที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การใช้แบบทดสอบ แบบสอบถาม แบบสังเกต เป็นต้น แปด มีระบบนิเทศกำกับติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจนโดยมีการประชุมวางแผนการนิเทศ จัดทำโครงการนิเทศภายใน จัดทำคู่มือการนิเทศ สอง การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักในเรื่องพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย และให้ความรู้แก่ครูดังนี้ ประชุมครูเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหาวิธีดำเนินการแก้ไขพัฒนากระบวนการ พี แอล ซี สอง การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักในเรื่องการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยการใช้กิจกรรม พี แอล ซี ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหาวิธีดำเนินการแก้ไขและพัฒนา สอง มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ได้แก่ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธงของนักเรียนทุกระดับชั้น กิจกรรมสอนเสริมวันละหนึ่งชั่วโมงหลังเลิกเรียน สาม มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม โดยให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน สี่ มีการวางแผนนิเทศและติดตาม โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำตารางนิเทศและแบบบันทึกการนิเทศ ห้า มีการสรุปติดตามและรายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา หนึ่ง การบริหารงบประมาณมีการดำเนินงานดังนี้ ประชุมครูเพื่อร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพิจารณาจากการรายงานผลการดำเนินงานโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ โดยดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่กำหนดไว้ตามแผนปฏิบัติการประจำปี สาม มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โดยการจัดทำระบบบัญชีการใช้จ่ายเงินเป็นไปตามแผนปฏิบัติการ การรับจ่ายเงินเป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง สี่ จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา โดยจัดทำคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงาน จัดทำทะเบียนคุมบัญชีการรับจ่ายเงิน และรายงานเงินคงเหลือประจำวันเสนอต่อผู้บริหาร และรายงานหน่วยงานต้นสังกัดตามเวลาที่กำหนด ห้า มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา โดยการกำกับติดตามตรวจสอบ ให้มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ สอง การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยจัดทำแผนในการระดมทรัพยากร สถานศึกษาได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอความคิดเห็นในการจัดทำโครงการพิเศษ เพื่อระดมทุนจัดซื้อรถรับส่งนักเรียน สอง ดำเนินการตามแผน โดยการประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคจากศิษย์เก่าผู้นำท้องถิ่น บริษัทและห้างร้านต่างๆ ผลการดำเนินงานได้รับความร่วมมือด้วยดีจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทำให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สาม การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารงานบุคคล หนึ่ง มีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคลโดย จัดการประชุมร่วมกันทำแผนการบริหารงานบุคคลตามโครงการพัฒนาบุคลากร สอง ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล โดยการส่งเสริมให้ครูประเมินความรู้ความสามารถและทักษะของตนเอง โดยจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan ส่งเสริมให้ครูทำรายงานการประเมินตนเอง ทีซา เพื่อรายงานผลการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพครู โดยให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตามหลักสูตรความสนใจอย่างหลากหลายรูปแบบ สาม มีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถศักยภาพของแต่ละบุคคลตามโครงสร้างการบริหารงาน จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานเพื่อใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ กำกับติดตามให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ
สี่ จัดทำแผนการ
โดยประชุมเพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกันเรื่องการรักษาวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพครู จัดทำคู่มือการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย ห้า ดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป โดยการประชุมร่วมกันจัดทำโครงการของกลุ่มบริหารงานทั่วไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป โดยการกำกับติดตามให้มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการกำกับดูแลให้มีการดำเนินงานธุรการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา สี่ จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่โดยการประชุมจัดทำแผนคู่มือปฏิบัติงานอาคารสถานที่ ห้า ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนการใช้อาคารสถานที่ตามโครงการแผนการปฏิบัติงานประจำปี การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อวางแผนจัดทำโครงการกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สอง สถานศึกษามีโครงการกิจกรรมที่ร่วมงานกับผู้ปกครองและชุมชน สาม ดำเนินการตามแผนโครงการหรือกิจกรรม สี่ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ห้า ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้องให้ทราบถึงการดำเนินงานของสถานศึกษาผ่านสื่อและช่องทางต่างๆ องค์ประกอบด้านที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ดำเนินการดังนี้ ประชุมวางแผนเพื่อวางแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา โดยยึดหลักการปฏิบัติงานให้เป็นรูปธรรมเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำรูปแบบการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพ โดยใช้มหาโลก ทู สี่ Smart Model ในการพัฒนาการศึกษาเพื่อวางแนวทางการปฏิบัติงาน รูปแบบการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพ มหาโลก ทู สี่ Smart Model มหาโลก ทู มาจากคำย่อของแต่ละตัวอักษรของการบริหาร เป็นหลักการบริหารโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งส่งผลไปยัง สี่ Smart ได้แก่ Smart School Smart Director Smart Teacher และ Smart Student กระบวนการ พี ดี ซี เอ มองภาพรวมได้ดังนี้ Input บวก Process ส่งผลถึง Output และ Outcome หมายถึงมหาโลก True ส่งผลถึงสี่ Smart และส่งผลถึง Outcome ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดจากผลผลิต ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำคู่มือการปฏิบัติการสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และประกาศของสถานศึกษา ประกาศของสถานศึกษา ป้ายประชาสัมพันธ์และสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ กำกับติดตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โดยประชาสัมพันธ์ทางช่องทางการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ กำกับติดตามการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนของครูประจำชั้น ในรูปแบบ On Hand และ On Demand กำกับติดตามการดำเนินงานการแจกเงินอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และการส่งมอบเงินทุนการศึกษา ด้วยวิธีการโอนเข้าบัญชี กำกับติดตามการสำรวจข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียน องค์ประกอบด้านที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษามีดังนี้ หนึ่ง การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน โดยมีการประชุมวางแผน โครงการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ในการจัดทำโครงการต่อเติมห้องน้ำให้ห้องเรียนอนุบาล โครงการการจัดซื้อรถรับส่งนักเรียน โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน การจัดตั้งผ้าป่าการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงานสถานศึกษาได้รับความเห็นชอบและความร่วมมือให้การสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้มีส่วนร่วมหลายภาคส่วนเป็นอย่างดี สอง มีแผนการปฏิบัติการที่ถูกต้องชัดเจน สาม ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ มีการกำกับติดตามโดยการนิเทศ กำกับติดตามตรวจสอบการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ห้า มีการรายงานผลการปฏิบัติงานตามโครงการกิจกรรมสรุปผลการประเมินความสำเร็จของงาน หก มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาโดยประชุมร่วมกันเพื่อวิเคราะห์ผลการดำเนินงานตามโครงการ โครงการที่มีผลการดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์พัฒนาต่อยอดเพื่อความยั่งยืน สำหรับโครงการที่มีผลการดำเนินงานที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์นำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อดำเนินการพัฒนาต่อไป เจ็ด มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ในระยะเวลา หก เดือนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และคู่มือการบริหารงานต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน กำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำคู่มือนิเทศการศึกษา คู่มือการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ จัดทำฐานข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล การประชาสัมพันธ์การเปิดภาคเรียน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และ On Demand การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรในการจัดการศึกษา โดยขอรับเงินบริจาค โดยมีวัตถุประสงค์จัดซื้อรถรับส่งนักเรียน การบริหารงานบุคคล จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานการบริหารงานทั้งสี่กลุ่ม และคู่มือการปฏิบัติงานเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ และการรายงานผลการประเมินตนเองของครูผู้สอน ส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสนับสนุนส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตามหลักสูตรความสนใจอย่างหลากหลายรูปแบบ การสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานทั่วไป จัดทำตราสัญลักษณ์โรงเรียนและแต่งเพลงมาร์ชประจำโรงเรียน จัดทำกระเป๋าที่ระลึกเพื่อมอบให้แก่ผู้บริจาคเงินสนับสนุนการจัดการศึกษา จัดทำป้ายทำเนียบผู้บริหาร ป้ายคำขวัญจังหวัด ป้ายประกาศของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนจัดกิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศ ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนจัดกิจกรรมการแสดงความกตัญญูกตเวที แด่คุณครูและผู้สูงวัยในชุมชน การลงพื้นที่เพื่อรับสมัครนักเรียน ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียน เปลี่ยนเครื่องแบบอนุบาลให้สวยงาม ทันสมัยและน่าสวมใส่ ปรับปรุงห้องประชุมใหญ่ห้องอนุบาลเดิม ต่อเติมห้องน้ำห้องเรียนอนุบาล สร้างอ่างล้างมือ และแปรงฟันสำหรับเด็กอนุบาล ปรับพื้นที่ใต้ถุนอาคารเรียนหน้าห้องอนุบาลให้กว้างขวางเพื่อสะดวกในการจัดกิจกรรมหน้าห้องเรียน จัดทำป้ายหน้าชั้นเรียน ปรับปรุงทาสีห้องเรียนทุกห้องและทาสีโต๊ะเรียน ตกแต่งอาคารสถานที่ให้น่าดูสวยงาม ปรับภูมิทัศน์จัดสวนหย่อม ปลูกต้นไม้ ต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ และปลูกต้นราชาวดี ต้นไม้ประจำโรงเรียน ประดับและตกแต่งอาคารสถานที่ในวันสำคัญ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารวันสำคัญต่างๆ ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เข้าร่วมชุมชนในโอกาสงานต่างๆ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารความเคลื่อนไหวในการดำเนินงานต่างๆ ของสถานศึกษา เพื่อให้บุคคลภายนอกและหน่วยงานต่างๆ ได้รับทราบข้อมูลทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ดิฉันขอจบการนำเสนอรายงานการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบตัวชี้วัดในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และขอขอบพระคุณคณะกรรมการพี่เลี้ยง โคชชิ่งทีม และคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ